สวัสดีครับ Cmosit ไอ ที Advice บ้านผือนะครับ วันนี้มารีวิว เรียกว่าโซลาร์เซลล์แบบ ยู เอฟโอ Solar Light นะครับ ตัวนี้นะครับคุณสมบัติก็คือ กันน้ำกันฝุ่นนะครับสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ บริเวณกลางแจ้งนะครับ และมีเสาตรงกลางนะครับทำให้รัศมีของการกระจายแสงนะครับได้ทั่วถึงนะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ดวงนะครับ พร้อมกับรีโมทนะครับตัวนี้ใครมีสนามหญ้าหรือบริเวณกว้างๆนะครับ ก็เหมาะเลยครับกับการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ แกะมาเลยครับ เลย นี่ครับ จะเป็นวงกลม แล้วก็มีแผงโซลาร์เซลล์อยู่ด้านบนนะครับ เอาถุงออกด้วยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าหงายขึ้นให้หน่อยครับ พรึบ นี่ สังเกตได้ว่าที่หลายๆท่านได้เห็นมานะครับ ก็จะมีแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ตัวนี้จะมีเรียกว่าพลาสติกแบบคริสตัลนะครับ เพื่อกระจายแสงให้นวลขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้สวยงามดูดีมากขึ้น หรือพรีเมียมขึ้นนั่นเองนะครับ ดูในกล่องมีอะไรบ้างครับ มีรีโมทไหม ลองให้ลูกค้าดู วางเลยครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะมีรีโมทแล้วก็ตัวยึดนะครับ มีฐานให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งแล้วก็การใช้งานนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ว่าจะสว่างขนาดไหนกันนะครับ ดูกันเลยครับ ตัวนี้ก็คือหลังจากที่เราได้ติดตั้งแล้วนะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับ จะรู้ว่ารัศมีของแสงนะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่พยายามที่จะถ่ายมุมไกลนะครับ เห็นไหมครับ เรียกได้ว่า ตัวเดียวนะครับ นี่คือตัวเดียวเลยนะครับ สว่าง มองเห็นครอบคลุมได้ไกลมากนะครับ อยู่ที่การตั้งเสาด้วยนะครับ ถ้าเอาไว้ต่ำนะครับ ก็จะแสงเข้มนะครับ แล้วก็มองสว่างขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไว้สูง ก็จะทำให้บริเวณรัศมีของแสงนะครับ ก็จะมองได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตว่าเราจะเห็น ได้ รัศมีประมาณเกือบ นับนับดูก็เกือบจะสามสิบเมตรได้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเห็นชัดจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเมตรครับ นี่ครับ นี่ครับมาดูอีกหนึ่งมุมนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตบริเวณที่ ติดตั้งนะครับก็จะมีแสงที่มีความเข้มสูงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูบริเวณรอบๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ก็สามารถมองเห็นได้เลยนะครับ นี่คือติดเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ถือว่าให้ความแสงสว่าง มากพอสมควรนะครับ อ่านี่ครับ เราขึ้นมาบริเวณชั้นสอง
ระวัง
ครับ
ระวัง
ครับเราขึ้นมาบริเวณชั้นสองของบ้านนะครับ นี่ครับสังเกตเห็นว่า บริเวณรัศมีของโซลาร์เซลล์นะครับก็ถือว่า ครอบคลุมได้เยอะพอสมควรนะครับ นี่คือเราติดเพียงแค่หนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับโดยรอบ แล้วมาดูแสงที่อยู่ด้านบนอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ให้ความสว่างที่ ชัดเจนแล้วก็ มีไฟที่นวลและก็สบายตานะครับ ดูบริเวณโดยรอบนะครับก็สามารถที่จะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีความเข้มของแสงสูงนะครับแต่ตัวนี้จะติดเสาที่สั้นลงนะครับเพื่อให้ความสว่างได้ชัดเจนขึ้นเพราะตัวนี้อยู่ใกล้บ้านนั่นเองครับ